พระอาจารย์เขาก็มีมาช่วยปลูกผักไม่ต้องไปซื้อเขาไงไม่เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็แจกชาวบ้านได้อีก
เริ่มต้นจากที่อาตมามาคิดโครงการขึ้นมาเองคือ เห็น ญาติโยมที่มาทำบุญเนี่ยแล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็หายไป ก็เลยมา ตั้งความคิดว่า หลายๆคนที่หายไปเนี่ยเขาไม่ได้ตาย เขายังอยู่ แต่เมื่ออายุการผ่านไปอายุมากขึ้น มาไม่ได้ก็ อยู่บ้าน แล้วก็มานึกถึงคุณนึกถึงความดีที่เขาเคยมาทำก็ลงไปหาเองไปเยี่ยมเอง เนี่ยเป็นที่มาของการเริ่มต้น
ผู้ป่วยที่มีพระไปเยี่ยมที่บ้านที่ไม่เคยเข้าวัดเป็นระยะเวลานานอาจจะหลายปีก็ได้ซึ่งมีพระในระดับเจ้าคณะอำเภอมาเยี่ยมเขารู้สึกประทับใจมีน้ำตาแห่งความสุข
หลังจากที่เข้าไปสัมผัสแล้วเนี่ยความคิดก็คืออยากจะช่วยเหลือให้กว้างออกไปอีกแต่ว่ากำลังที่จะทำได้นั้นบางทีก็เกินกว่ากำลังที่เราจะทำได้
พระอาจารย์ท่านมีความประสงค์อยากจะช่วยเหลือสังคมมันเหมือนเป็นตัวดึงดูดให้ทุกคนเข้ามา
ได้แนวความคิดว่าวัดนี่ก็มีพื้นที่ ที่จะสามารถทำการเกษตรบางอย่างได้ก็เลยคิดเป็นศูนย์ของการผลิตผักปลอดสารพิษขึ้นมาเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์ในการทำกับข้าวโดยที่ไม่ต้องใช้ทุน 100%
เราก็ได้ประสานท่านเจ้าอาวาสมาดูสถานที่แล้วคือมีความพร้อม มีการประสานงานหาเมล็ดพันธุ์มาช่วยกันนะครับ ตั้งแต่ขุดแปลงผักเตรียมพื้นที่อะไรต่างๆ
เราปลูกเนี่ยเราปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราปลูกเองทำเองดูแลเองนะหากว่าต้นไม้นั้นน่ะมันเริ่มผลิดอก ออกผลมานะความรู้สึกของเรามันจะเป็นความอิ่มใจเป็นความภาคภูมิใจนี่สิ่งที่เราจะได้รับจากการ ทำสวน
มาวันแรกเนี่ยท่านให้เดินเยี่ยมชมแถมยังให้ผลผลิตกลับไปอีกเราไปฝากเพื่อนครูที่โรงเรียนอย่างมะละกออย่างของที่มีในสวนพวกพริกมะเขือต่างๆที่มีอยู่เนี่ยหอบกลับไปไม่ใช่ว่าเราอยากได้อย่างเดียวท่านแสดงเจตนาบอกว่าเก็บไปนะผอ.เก็บไปเอาไปฝากคุณครูเอาไปอะไรก็แล้วแต่พอได้รับปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเราสุขใจมากวันนั้นเราเป็นผู้รับเราก็นึกถึงว่าโอ๊ยถ้าเราเป็นผู้ให้เนาะ คนรับมีความสุขขนาดนี้แล้วผู้ให้จะขนาดไหนอยากมามีส่วนร่วมบ้างเราได้มามีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆก็ยังดีแล้ววันที่มาเนี่ยคิดว่าจะมาแค่คนสองคนไม่คิดว่าครูที่โรงเรียนเราอ่ะจะชอบเหมือนเราใส่ชุดสวยกันมาปลูกผักเลยตกใจเลยพอเห็นครูมาเยอะมากนะคะเกือบทั้งโรงเรียนน่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสวนผักที่ทำเนี่ยอาศัยกำลังอาศัยแรงจากชุมชนคนในชุมชนเป็นส่วนของราชการพัฒนาชุมชน หรือโรงเรียนเข้ามามีส่วน ร่วมมีส่วนช่วย และพืชที่ทำเนี่ยผักที่ทำผลิตได้ตรงนี้คือทางวัดเนี่ยจะไม่ใช้เฉพาะวัดหากว่าชุมชนต้องการญาติโยมชาวบ้าน มีความประสงค์ต้องการจะนำไปทำอาหารเลี้ยงดูตัวเองสามารถเข้ามาหยิบเข้ามาเก็บได้เลยอย่างโรงเรียนเคยมีโรงเรียนมาขอพืชขอผักไปทำอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กก็มาสามารถมาเก็บไปได้เลย
โรงเรียนนี้ได้ประโยชน์อะไรหนึ่งเลยคือเรื่องของแหล่งเรียนรู้ อย่างเราเรียนเรื่องอาหารหลัก5หมู่พืชแต่ละอย่างมีประโยชน์อะไร และในเรื่องของอาหารเสริมก็สามารถเอาผลผลิตนี้ไปช่วยในโครงการอาหารกลางวัน
ทางที่ดีขึ้นก็ไม่ต้องไปซื้อหาเขาก็ปลูกกินเองเนี่ยชาวบ้านไม่มีก็มาเอาได้แล้วก่อนซื้อทุกอย่าง เราปลูกผักเองมีผักก็ประหยัดได้มั่ง
เราเห็นผลนะครับว่าที่เราทำมานี่มันทำแล้วได้จริง และก็สามารถนำไปให้ทำอาหารประกอบอาหารต่างๆ
มันต้องใช้เวลาต่อเนื่องนานคือทำไปเรื่อยเพราะว่าพืชผักที่ทำออกมาเนี่ยคือหมุนเวียนไปเรื่อยทำทั้งปี วันนี้อาจจะมีผักชนิดนี้พรุ่งนี้อาจจะหมดแล้วก็ปลูกผักใหม่ก็หมุนเวียน วัดเนี่ยได้รับประโยชน์โดยตรงเลยสามารถที่จะไปเก็บไปเหมือนเราอยู่ในเมืองหิ้วตะกร้าเข้าเซเว่นเลยต้องการอะไรไปเที่ยวเด็ดตรงนั้นเด็ดตรงนี้เก็บตรงนี้เก็บมาใช้ทำอาหารได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะได้กำลังจากชุมชนเข้ามาวัดเนี่ยอย่างน้อย 10-20 คนทุกวันมาดูแลต้นหมากรากไม้มาดูแลพืชผักสวนครัว
หลายๆครั้งผมก็ได้กลับมาเยี่ยมเยียนเนาะหลังจากที่เรามาปลูกก็ต้อง มาติดตามงานอย่างนี้ครับ ก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์ เอาไปทานบ้าง แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่สามารถเอาไปปลูกต่อ แล้วก็เอาไปมอบแก่ชาวบ้านหรือว่าครัวเรือนที่ลำบากหน่อยนะครับ ก็แบบนี้เป็นการกระจายเมล็ดพันธุ์ไปด้วย
เมล็ดพันธุ์ที่หมดที่แก่แล้วเนี่ยมาทำเป็นศูนย์ขยายพันธุ์พืชผักสวนครัวเพื่อนำเอาเมล็ดพันธุ์ของพืชผักเนี่ยได้ขยายลงไปในพื้นที่ในชุมชนอื่นตำบลอื่นหมู่บ้านอื่นได้อีก
พระอาจารย์ก็ระดมทุนมาสำหรับคนที่ไม่มีอาหารนะก็ตั้งโรงทานนะแล้วก็มาแจกพอมาแจกเสร็จเนี่ย ก็พวกสาธารณสุขพวกพี่กับอสมเนี่ยก็จะเข้ามาประสานมาคัดกรองตามข้อมูลแล้วมีการเว้นระยะห่างแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือประชาชนเนี่ย รับอาหารนี้ไปสงเคราะห์แจกในยามขัดสนผมโชคดีที่มีพระอาจารย์แล้วก็มีชุมชนนะเพราะพระอาจารย์เนี่ยก็ช่วยเติมเต็มพวกผู้ใหญ่บ้านพวกอสมทั้งหลายคนเนี่ยต่างก็พึ่งพากันนะครับ
ในช่วงที่ผักมีผลผลิตมากเนี่ยโยมที่มาวัดมาไหว้พระมาทำบุญถึงเวลาขากลับก็จะมีผักใส่ถุงไว้ญาติโยมท่านไหนต้องการก็หยิบไปได้เลย
หลวงพ่อเป็นผู้ที่ซื้อเป็นผู้ที่บริจาคให้นักเรียนทุกคน เด็กได้แต่งชุดขาวเป็นชุดที่นุ่งกางเกง แล้วก็ไอใส่เสื้อที่มีกระดุมหน้าชุดขาวทั้งชุดเลย วันพระหนึ่งแต่งชุดขาว ก็เคยถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ให้ความรู้กับเด็กว่า อย่างน้อยในวันพระ เราก็จะได้รู้ว่าไอ้ชุดขาวเนี่ยมันเปื้อนง่าย มันก็จะต้องนิ่งโอ้ไอ้ชุดขาวเนี่ยมันทำให้ใจเรา สงบขึ้นใน1วันเนี่ยอย่างน้อยเด็กก็รักษาศีลห้าได้
พระอาจารย์เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์สามารถที่จะเรียนรู้ว่าในฐานะเป็นพระเหมือนผู้ให้ทานให้ต่างๆไม่นิ่งดูดายพอเห็นผู้ป่วยมีลักษณะแบบนี้อะไรที่หยิบยื่นให้กำลังใจตอบแทนกลับคืนก็เป็นสิ่งที่ดี
ความมุ่งหวังของพระอาจารย์ก็คือเมื่อทุกคนได้เข้ามาช่วยเนี่ยผมมองว่ามันเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนนะครับคนที่ได้รับก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าจะเป็นกำลังใจต่างๆที่ได้รับจากทางหลวงพ่อ
เราอยากมาเป็นผู้ให้บ้าง ได้นำผลผลิตตรงนี้ไปแจกจ่ายให้ชุมชน ถ้าเหลือก็เอาไปนำให้ทำอาหารกลางวันให้เด็ก ได้มีโอกาสได้รับประทานผักที่ปลอดสาร
คือที่คิดไว้และยังทำไม่ถึงนะคือจะ ทำรูปแบบคล้ายๆคล้ายๆเซเว่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราสำรวจความต้องการของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงซึ่งณปัจจุบันที่มีรายชื่ออยู่กับอาตมา200ประมาณ300ท่านว่าจะทำยังไงถึงจะดูแลคนเหล่านี้ให้เขาได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ตลอดไปถามว่าคุณต้องการอะไรถึงเวลาแล้วเราก็จะจัดเตรียมไว้ให้มาแสดงบัตรหรือแสดงอะไรก็หยิบของที่คุณต้องการกลับไปได้เลยอาจจะไม่ได้มาเองให้ลูกหลานมารับมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะมีรายละเอียดมากคิดไว้แต่ก็สักวันหนึ่งอาจจะทำได้อาจจะเป็นที่แรกของอำเภอของจังหวัดของประเทศตรงนี้
พระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ